ในอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องบอกว่าเป็นกระแสฮือฮาของวันนี้นะครับก็คือการเลื่อนกลับไทยของอดีตนายกทักษิณชินวัตรนะฮะมีการเลื่อนกลับไทยแล้วก็ให้เหตุผลว่าต้องไปตรวจร่างกายนะ
ค่ะ
เหตุผลนี้หลายคนก็บอกโอ้ตรวจร่างกายนี่มันใช้เวลานานไหมคุณกนิกา
ก็ไม่นานนะคะเอาจริงๆก็ถ้าตรวจแบบละเอียดก็น่าจะวันหนึ่งอะค่ะเต็มที่อะค่ะ
ครับนี่ยังไม่ถึงวันที่10แล้วนะเหลืออีก5วันถ้าท่านไปตรวจวันนี้เนี่ยเผลอๆวันที่10กลับมาทันนะ
ค่ะ
แต่สุดท้ายก็คือให้เหตุผลเนี่ยฮะ Twitter นะครับตอนนี้เปลี่ยนเป็น X แล้วนะฮะขอเลื่อนวันเดินทางกลับไทยจากวันที่10ไปอีกไม่เกิน2สัปดาห์คุณผู้ชมดูนะไม่เกิน2สัปดาห์วันเวลาจะแจ้งอีกครั้งเพราะหมอเรียกให้ไปตรวจร่างกายก่อนครับนี่ฮะ
ค่ะ วันนี้วันที่ 5 สิงหาคมคุณทักษิณที่จริงกำหนดกลับคือ
ครับ
10 สิงหาคมหลายคนบอกว่าเอ๊ะไปดูข้อมูลรูปภาพของคุณอุ๊งอิ๊งใน IG กันหน่อยนะคะเพราะตอนนี้คุณอุ๊งอิ๊งเองก็ปิดคอมเมนต์ไว้มาให้แสดงความคิดเห็นได้นะคะที่หลายคนบอกว่าถ้าดูภาพนี้ก็เข้าใจว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยพาคุณทักษิณไปตรวจร่างกายเหมือนกันเมื่อ
ฮะ ครับ
11 กรกฎาคมบอกว่าตรวจสุขภาพกันหน่อยแข็งแรงดีลูกหลานก็ดีใจค่ะ
อืม อืม
นับไปนับมาอ้าวเพิ่งเช็คสุขภาพว่าแข็งแรงดียังไม่ถึง1 เดือนเลยแต่คุณทักษิณไปตรวจสุขภาพอีกแล้วนะคะ
อ๋อ หมอคนละคนหรือเปล่าครับ
ก็อาจจะเป็นไปได้
เปลี่ยนหมอ
ร่างกายแต่ละคนอาจจะมีแบบบางส่วนที่ต้องใช้หมอคนละคนอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่โดนเขาเรียกว่าวิพากษ์วิจารณ์นะจากคนการเมืองค่อนข้างมากว่าเหตุผลนี้เหมาะสมแล้วหรือยังหลายคนก็บอกว่าทำไมไม่ค่อยตรงไปตรงมามันทำให้หลายคนฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าเอ๊ะการกลับไทยไปเกี่ยวข้องกับการจัดตั้งรัฐบาลไหมซึ่งเดี๋ยวจะค่อยๆอธิบายเรื่องราวนี้ให้คุณผู้ชมฟังว่าเกี่ยวข้องไหมแต่ดูแล้วสัญญาณมันชัดนะว่าน่าจะเกี่ยวข้อง
ค่ะ